ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
มาเด้อ มาวิ่งตามพ่อละ วิ่งตาม วิ่งตามพ่อจ๋ากันยกโขลงค่ะแม่แม่อ่าแม่วากำลังมา
มา
เร็วๆเด้อวาเด้อ
มาเร็วมาเร็ว
หนาวเร็วลูกเร็ว
มาลูกมามามา
มาเร็วมาลูกมาพ่อมาแล้ว
มีทางแถวนี้
วิ่งตามพ่อควานแบงค์ค่ะแม่แม่
มาเร็วมาเร็ว
หนาว
หนาวมานี่ลูกมาหนาวมา โอ้ย
มองเห็นทางมองขีดินเต็มตาอยู่
มาหนาวมาพี่มา
มาหนาวมาลูกมา มาเร็วมาเร็วพ่ออยู่นี่ มาเร็วพี่หนุ่ย มาแล้ว มาเร็วยายเร็ว วิ่งตามควานแบงค์ค่ะแม่แม่ โอ้ยมาเล่นโป่ง มาเล่นดินโป่งตรงนี้
มาเล่นดินโป่งนี่หลอกหน้ามา
พากันมาเล่นดินโป่ง้
โอ
โป่งอยู่ตรงนี้ค่ะโป่งใคร โป่งพี่จูเหรอลูก โอ้
โอ้มีนั่งมีหลุมนั่นน่ะมาไหนได้มีเขาจะฟังไปแถวนั้น
มี มี
เขาจะถมไปแถวนั้นดิ
โอ้ยพอดีเลย
ว้าวว้าว
พอดีเลย
ว้าว
โอ้จู แม่แม่ดูพี่จู มา มานั่งจูมุอะไรอยู่ตรงนี้ลูก แล้วหลุมก็พอดีจูด้วยนะ
โอ้พอดีอยู่ปากไก่ทำมามี
อ่ากำลังฟักไข่ เบ่งออกเลยลูกเบ่งไข่ออก โอ้ยดูหลุมเขา
อายบ่แม่นเขา
วันนี้เรามาเล่นดินโป่งตรงนี้นะคะ ดู
กินโลด
ชอบมาแกะดินตรงนี้ค่ะแม่แม่แกะจนเป็นหลุมเท่าตัวหมูจูแล้ว
ว้าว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 
ดู ตรงนี้น่าจะเป็นดินสะอาดนะคะแม่แม่
ดินสะอาด
ปลอดเชื้อโรคปลอดสารพิษเขา
ปลอดเชื้อโรค
ชอบมา เตะดินตรงนี้กินกัน
เตะดินตรงนี้
แม่แม่ดูหลุมตรงนี้นะ
ว้าวว้าว
พอดีตัวจูเลย
พอดีมาหรอก
ดูสิ
โอ้ยท่าน
ยังจะเงยขึ้นไปกินนมอีกนะ
เอากินนมไหมกินนมทากินนมทามา
นี่แม่นาก็เล่นทั้งกินทั้งเล่นตรงนี้เลยดินแดงนะคะ อ่ะนั่งเลยนั่งเลย พอดีตัวจูเลยลูก
เอานั่งลงไปลูกนั่งลงไปเออเอาดื่มนมก่อนดื่มนมก่อนว้าวว้าวว้าว
ดื่มนมก่อน พ่อยังกินนมหน่อย
ว้าวนี่กินได้เลยได้นี่
หนาวจะกินด้วยหนาวมาขอกินด้วย
อ่าน้ำให้น้ำกินน้ำให้น้ำน้ำกินได้กันกินได้กินได้กินได้กันเร็วเร็ว
จะไปกินเต้านู้นดูสิ
เร็วเร็วเร็ว
มีเปลี่ยนเต้าด้วย
เร็ว
อ่ะคนละ
ว้าว
คนละข้าง
ว้าวว้าวว้าว
ไม่รู้ขาใครเป็นขาใครค่ะแม่แม่ดู โอ้
ได้ได้ทำบานี้
แต่ไม่นาเล่นบ้าง
กันได้หลานกินน้ำ
โอ้ยสนุกไหมแม่นา ชอบมาเล่นดินตรงนี้ค่ะแม่แม่ มันท่าจะเย็นแหละดู ขุดจนแบบว่าเป็นหลุมเลยตรงเนี้ย
แปะอีกแล้ว
นะ
ว้าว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 
หนาวลูก เขาไม่ให้หนาวกิน มากินนมแม่นามาลูกมา
เด้อยันเด้อ
กินนมแม่นาเร็ว
พ่อเขาบอกให้ให้นายกินนะไม่หรอก
โอ
ว่ากี่ทีไร
้ มาลูกมามากินนมแม่นาของเราดีกว่า
ว่ากี่ที
<laughs> แม่วาอารมณ์บจอยไม่ให้กินวันนี้
ว่ากี่ที
โอ้แม่นาบอกว่า เขาไม่แบ่งหนาวเหรอ
เขาบ่แบ่งน้องน้อยหรอก
มาฟ้องแม่นาด้วยนะ
เขาบ่แบ่งน้องน้อยหรอกมานั่นโอ้โห
จู
โอ้โอ้โอ้
ดูดูแม่นาเขาทำพ่อคุยกับแม่นาหน่อย
โอ้โอ้โอ้ว่าเขาบ่แบ่งนายอย่างไหนสั้น
ออกออกเขาจะนั่ง
เขาเขาบ่แบ่งนายอย่างไหนว่าน่ะ
เขาไม่แบ่งนะ
ห่วย คือนายว่าอะไร
นู่นแล้วก็ไปดูแม่วานะคุณยาย
เนาะ ไปดูแต่คนอื่นเอานุ่มเหี่ยวเหี่ยวจะขอให้กินเนี่ยหัน
นู่น
เนาะ
แม่วาเนาะ
เอานุ่มเหี่ยวให้ขอให้กินแน่นั่น
ว่าว่าทำไมยายไม่ให้กินนมยายล่ะ
เนาะ
มีแบบหันหน้าไปดุแม่วาด้วยนะคะแม่แม่คุณยายดาวนี่คือแม่วาไม่ให้หลานเขากินนมอ่ะ โอ้แม่วาเศร้าเลยพ่อดูสิ โอ้แม่วา
โอ้ถือยายดาบอกเขาว่าถือยายดานะ โอ้ถือยายดายายดาว่านะ
โอ้ โอ้ยายดุแม่วาค่ะ
เขาดาแนวไหนบางยานี่บอกแบกนิดยัง
นู่นนู่นนู่นดูเขาไปกันสองคนแล้วนู่น
เขาไปสองคนนะได้ว่า
เออไปโลด
เขาเขาไปกันสองคน
ไปเลย
เขาดาว่าว่าอย่างไรบางยานี่
ไปกันสองคนหลานยาย
ฮะ ฮะ โอ้เขาดาว่าเขาดาว่ายังแบบยัง
พ่อ
เขาดาว่ากี่ทีนะ
พ่อดูสินุ่น ยายกับหลานเขาไปกันสองคนดูสิ
ไปรถ
พ่อบอกว่าไปเลย รักเธอเนาะหลานชายนี่
น้อง
แม่วาเศร้าเลยโอ้เขาด่าแม่วาเหรอ
ว่า พอดามาเพียงบางยานี่
เขาด่าว่าอะไรอะ
พอดามาบอกแบ่งมึง
โอ้ย
พอดามาแบบเพียง
เขาด่าว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแม่วาบอก แม่วา นี่พี่ปุ้มปุ้ยนะคะโอ้ไม่ใช่
ไปจูจูเนียร์ไปฟัง ไปฟัง
ไม่ใช่ปุ้มปุ้ย <laughs> เห็นแม่นาเป็นพี่ปุ้ยแล้ว
ดูอะไรได้
ดูสิ พ่อพ่อแม่วาตามกระเป๋าเนี่ย
มาถอยมานี่
มาเอาหน่อย เอาเผือกไปให้ข่อยเด้อ โอ้ย เล่นน้ำจนตาแดงเลยนะจูนะ
โอ้ย
เล่นน้ำจนตาแดงเลย
ดินก่อนดินก่อน
จูมานั่งนี่มาลูกมา
ไปดินก่อนไป
มานั่งตรงหลุมเราดีกว่า
มา
มาละ พ่อไว้ให้จูด้วยหน่อย มาพี่จูมาเล่นนี่มา ขุดจนเป็นหลุมแอ่งใหญ่เลย อะ ข้าวต้มค่ะแม่แม่ข้าวต้มมัด ข้าวต้มโบราณ
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวกันมา
อย่าหวังว่าพ่อจะได้กินดี
อุ้ย
งวงพลบันกันขนาดนี้
อุ้ยโนอุ้ยโน กินอันนึงดิที่ล่ะ
คนละอัน ข้าวต้มจ้วยวะโจ จะกินข้าวต้มจ้วยเหรอลูก
โอ้ยอืมอืม
พี่ปุ้ย
ไปกินข้ามเดียวหันละ ไปแล้วไปแล้ว
โบเบเอามาเล่นตรงนี้มาลูกมา
เอาเร็วมานั่งนี่แม่มิ
เล่นกับพ่อมา
มา
มาพ่อทาแป้งให้มา
มามามา อืม ยังวะนี่
ดูหน้าแม่วะ
มามาคนไหนบ้าง
<laughs> ว่าอาบน้ำแล้วยังเนี่ยหน้าแม่วาคือดู
มาจุดนี่นะ เออมาจุดนี่นะ
โอ้ยเล่นโคลนมาค่ะแม่แม่ดูหน้าแม่วา
เอา เอามา เอา
พี่จูชอบเล่นดินค่ะแม่แม่ธรรมชาติของช้างโดยทั่วไปก็จะชอบเล่นดินนะคะอาบน้ำแล้วก็เหมือนเดิมอาบน้ำแล้วก็จะชอบมาคลุกดินป้องกันฝุ่น
เอามา เอา ปาก
ป้องกันแสงแดดจากความร้อนนะคะ
ป้องกันแสง ยู เอส อี
เออแล้วก็ป้องกันแมลงกัดต่อยเป็นการเคลือบผิวไปในตัวด้วยนะคะ
มันเบิดแล้วยังว่าห่วย บ้านนี่บอกบูเรื่องดิ ไงล่ะเป็นยังคือบอกยากนะฮะ เฮ้ยบอกขุดดินเล่นนี่เนี่ย
อ่ะพ่อขุดดินให้เล่น
อะไร เอาละ
อ่ะลูกอ่ะ
ว้า
<laughs> ว่า
ห่วย
ว่าจะขอค้นกระเป๋าด้วยนะ
อย่ามาคนบ่มีไม้คนอย่ามาคน
สบายเกินไปแล้วนะพ่อดูสิสบายเกินนั่งกินนมดูสิ เกินไปแล้วนะหนูเนี่ย ล่าสุดนั่งกินนมแล้วอ่ะนั่งลงแล้วลูกเร็ว พอดีตัวเลยหลุมเนี่ย เอาไว้หลบพุง เอาไว้หลบพุง
อ๋อ
กินนมไม่อายแม่แม่อีกแล้ว จู
เอาเอาเอา
อายไม่อายเลยเบเบโบโบเนี่ย
เอาละ เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่
กินนมไม่อายแม่แม่เลย
อืม
ตาเอ
โอ้ยพูดหาเพชรหาพ่อยก่อน เจอเจอเพชรเจอพ่อยไม่ได้ลำด้วยก่อนนี่ อืมโอ้ย
ดูทำ
ว้าว
ดูทำ ดูทำเข้าโอ้ย โจ ไม่รู้ทำอะไรอย่างนั้นนะ เอาเอา เอาโอ้ย
ว้าว
พี่จูน่าเกลียดมาก
ตดมาแบบเถียงแล้วนั่นอุ้ย อุ้ย
อู้ ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดเอ็นเลดที่บ้านนี่
น่าเกลียดมากตกใส่แม่แม่โอ้
อุ้ย อุ้ย อุ้ อุ้ย
จูเนียร์เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย ฮะเธอจะม่วนกว่าเพื่อนแล้วนะ เอาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาสบายอัพ
โอ้
อ่ะพ่อใส่ดินให้หน่อย อ่ะพ่อพ่อเดี๋ยวหนูนอนตรงหลุมก่อน
อ่านอนเนี่ยลาข้างนอนช้านอนช้า
เดี๋ยวหนูนอนตรงนี้พอดีหนูเลย
อ่านอนตรงนี้ละมั้ง
โอ้ มันมันผิดล็อก มันยังไม่พอดีจูต้องมาขุดทุกวันค่ะแม่แม่ภารกิจของจูคือขุดหลุม
คุณหาเพชรหาพวก
ตอนนี้มันแน่น
คุณหาเพชรหาพวก
มันแน่นตัว โอ้ย มันติดเพราะเพราะมันติดพุงจูตลอดเลย
โอ้มันติดมีกับรถรถอาหาร
จูจูก็ว่าจูพร้อมอยู่นะ
อยู่ตรงอยู่ตรงรถอาหาร
สบายค่ะแม่แม่ดูสิเขาชอบค่ะแม่แม่ความสุขของจูอ่ะนั่งไปเลยพอดีตัวหนูเลยลูก
เอาบาน
โอ้โห พอดีเลยลูกอ่ะตึงๆเลยตึงๆเลยพอดีเลย
จริงๆว่า
อ่ะตึงๆแล้ว พยูนเกยตื้นโอ้ แม่
สิงโตทะเล
หลุมนี้มันพอดีเลยนะดูสิ
สิงโตทะเลนี่
พี่ๆป้านะอาช่วยกันมาขุดไว้ให้ดูสิ สบายเกินจูไม่มีพี่ปุ้ยก็ยืนเฝ้า พี่ปุ้มปุ้ยยืนเฝ้าน้องนะคะน้องก็เล่นซน อ่ะพอโปะให้หนูเยอะๆหน่อยพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผิวหนูมันก็เสียสิ
ไม่เชื่อหรอก
แดดแรงอยู่
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เสียหรอกพ่อบอก อ่าทากันแดดนะคะแม่แม่ถือว่าเป็นการทากันแดด พ่อทาทาหน้าให้จูหน่อย ทาหน้าให้จูด้วย ทาหนาๆเลย หน้าหนูดำหน้าหนูดำนะ โอ้ยชอบค่ะแม่แม่ ดูไม่ได้เลยพี่จู พี่จู ดูขา อันนี้ขาอึ่ง ขาอึ่ง แล้วหลุมก็พอดีพอดีด้วยนะ ดูสิ นอนเป็นพยูนเลย หนาวมาแล้วหนาวมาแล้ว หนาวมาแล้วพี่จู ต้นหนาวมาแล้วค่ะแม่แม่สสบายเขานั่น เป็นการผ่อนคลายที่แบบสุดยอดมากค่ะแม่แม่ พี่จูชอบมากมาหนาวมาลูกมา
มาน้ำมาลูก
หนาวมาพ่อทาให้มา เร็ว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 เห็นไหมพี่จูชอบนี่ตึง สบายแท้ โอ้ยนอดูสิเออเอา ทำไมขามันสั้นเอาเปาะอย่างนี้ ฮะจู บูลลี่ลูกสาวแม่แม่อีกแล้ว หุ่นมะขามข้อ มาหนาวมาลูกมา หนาวงอนเมื่อกี้แม่วาไม่ให้กินนม งอนไปกับยายเลย มาหนาวมาลูกมา มาเร็วเดี๋ยวให้พี่หนาวมาตรงนี้บ้างนะคะ
เอาเดี๋ยวจะคุยเลย
มาเล่นนี่มาคุณยายมาแล้วพ่อ
ยายมายังยาย
หลานไปไหนยายไปตาม
ไปหมื่นลี้เลย อ่ะจูนอนลงไปลูกนอนลงไป
ใช่ไหมจู มาลูกมาหนาวมา ไปละงอนงอน เดินตามแต่แม่วาแม่วาเขาไม่ให้กินนมเดี๋ยวเขาก็ตีเอาอีก เดี๋ยวเขาก็เพี้ยเอาอีกเด้อ พ่อยายตามประกบอีกแล้ว ยายตามประกบอีกแล้ว คือไม่ให้คลาดสายตาเลยหลานนี่ โอ้ยจนแม่วาได้เดินหนี แม่วาว่าเบื่อสองยายหลานนี่มาก
ไปไป
โอ้ย จะกิ้งลงไปนะลูกระวังมันกิ้งลงไปลูก แน่แอะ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  แอะแอะดูสิดูสิ ดูสิ ตรงนั่งดีๆไม่นั่งตรงนั่งดีๆไม่นั่งนะ ชอบเหลือเกินนี่ ตรงนั่งดีๆหนูไม่ชอบเล่นนะหนูเนี่ยชอบแบบว่าท้าทาย เอเอซะ หลุมหลบภัยของจู พ่อก็ช่วยขุดดีเหลือเกิน พ่อจ๋าขุดให้นะคะเล่นดิน
เอา
นี่วันนี้บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกค่ะแม่แม่ บรรยากาศโดยรอบคือแบบโอ้ยเริ่ม จะแห้งแล้งแล้วเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะคะใบไม้เริ่มหล่นร่วงแล้ว นี่ นี่นะคะ แล้วเหมือนฝนจะตกด้วยนะวันนี้
อัพโหลดอัพโหลดขึ้นเงิน ว้าว
อะไรลูก
ว้าวว้าว มึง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 เพิ่งมานี่ อุ้ย
อุ้ย
อืม
ตดหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
อุ้ย เป็นมันคือสั่นเป็นสั่นแนวนี้อุ้ย อุ้ย เฮ็ดอึ่งลึงอยู่เลยมันเป็นอึ่งยางเว้ย เฮ็ดอึ่งลึงมันเป็นอึ่งยางเว้ย หึ หึเฮ็ดอึ่งลึง
พ่อชอบบูลลี่จูตลอดเลยอ่ะ
ฮะ เฮ็ดอึ่งลึงว่ามันอึ่งยางหน้าฝนใช่ไหม
ดูสิดูสิ
อัน เฮ็ดอึ่งลึงว่ามันอึ่งยางครับ
ดูสิ
เอา เอา
อาบแดดอาบแดดค่ะแม่แม่
นั่นอาบแดดอืม
นอนอาบแดด สนุกเขานั่น สนุกเขานั่น โอ้ยพอดีตัวจูเลยลูก
อืม
ดูสิ ดู มีใครเห็นจูไหม มีใครเห็นจูไหมเนี่ยจูเข้าไปหลบในหลุมแล้ว
อ่ะ
อ่ะหลบดีๆเด้อเดี๋ยวแม่วามาเห็น
เดี๋ยวพอเอาไมโครมาขุดเห็นลึกๆกูนี่
<laughs>
เดี๋ยวจ้างไมโครก่อนหาเงินก่อน
พี่จูชอบจังเลยพี่จูดิแม่แม่ดู นุ่น กลิ้งเดวเดวนะคะ ความสุขของลูกสาว ได้เห็นเขาเล่นแบบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะแม่ๆเนาะ พี่จูไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ละวันนี่
ว้าว หามีโอ้ย
เห็นแค่พี่จูอารมณ์ดีแล้วก็เล่น สบายใจอย่างนี้เราก็มีความสุข ก็หวังว่าแม่ๆก็คงจะมีความสุขเหมือนกันนะคะ วันนี้พี่จู จะนอนแล้วนะ พ่อจูจะนอนแล้วนะ
นอนซะมีนอนซะนอนซะ
นอนซะลูก มันยังคับอยู่ <laughs> มันหาที่นอนไม่ลงตัว หมุนไม่ได้ที่ค่ะแม่ๆ มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าต้องขุดอีกเยอะอยู่ ต้องขุดอีกเยอะอยู่ ใช่ไหมลูก โอ้ย เห็นเขาเล่นได้แบบนี้ก็มีความสุขค่ะแม่ๆ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ <laughs> ดูตีลังกาลงไปนู่นเด้อ ดูสิ